สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับน้องทองทีวี กับตอนห้าของสุดแปลกที่มีคนเอาขึ้นเครื่องบิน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  อืม คนเราเนี่ยนะนะ การที่จะรักสัตว์เลี้ยงนะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะ แต่ที่การจะทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะรู้ไหม มันอาจจะตายได้เลยนะ อืม ก็ไม่รู้ว่าคนทำนั้นคิดอะไรอยู่ อยากจะได้แมวอบแห้งขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ก็เป็นที่รู้กันนะว่าของมีคมเนี่ยเขาห้ามเอาขึ้นเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นพวกคัตเตอร์กรรไกรหรืออะไรก็ตาม แต่อันเนี้ย อันนี้ไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยว่าห้ามเอาขึ้นเครื่องเนี่ย อือหือใหญ่ขนาดนี้จะเอาไปตัดคอไททันหรือยังไง อืม อีกอันหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่บอกคิดว่ามากับคนเมื่อกี้นั่นเนี่ย อือหือ สงสัยจะดูสิงหาสับเยอะเกินไป อืม และอันนี้อะไรเนี่ย ลิปสติกรุ่นใหม่เหรอ โอ้โห นวัตกรรมนะ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ยิ่งใช้ยิ่งแดงนะ อือหือ คนเรานี่มันมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงกัน อืม และทุกอย่างมันจะดูเบาหมดเลยถ้าเจออันนี้ อืม ใครเป็นคนเอาขึ้นเครื่องกันนะ คิดอะไรอยู่เนี่ย อ้าว เพิ่งผ่านมานาทีกว่าเองเหรอเนี่ย อยากได้สักสองนาที อืม เดี๋ยวแถมหน่อยละกัน มา มาเปิดหัวข้อใหม่เลยดีกว่า อาชีพนักสืบเนี่ยนะครับ เขาว่าเป็นอาชีพที่ยาก ถ้าคุณไม่เชื่อก็เริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่า อืม เป็นคุณคุณดูออกไหมล่ะครับว่าเขาคือใคร ที่แน่ๆเขาคือคนญี่ปุ่นแน่นอน แต่ถ้าคุณคิดว่าคดีนี้มันยังง่ายไป ผมยังมีอีกคดีหนึ่งให้คุณดู อืม แล้วคุณจะรู้ว่าอาชีพนักสืบเนี่ย มันอาชีพนักล่าผีดีๆชัดๆแหม่ แต่สำหรับบางคนสองคดีนั้นมันยังง่ายสุดๆ ผมยังมีคดีที่ยาก ยากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ยากจนอาจจะไม่มีใครสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ว่าเขาคนนี้คือใคร แต่คดีนี้มันยังไม่ใช่คดีที่สำคัญที่สุด เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ติดตามน้องทองทีวี กดติดตามสักทีสิโวยได้ไหม